สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูในรายวิชาของคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ และเรื่องที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการบอกและแสดงจำนวนนับค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ค่ะ และนอกจากการบอก จำนวนนับแล้วนะคะ ก็จะมีการเขียนและการอ่านค่ะ ของตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ ซึ่งจะอยู่ในจำนวนนับของจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ เราไปทบทวนจำนวนนับกันก่อนค่ะ สำหรับจำนวนนับนี้นะคะ นักเรียนลองดู ไม้ ไม้ที่คุณครูให้สิคะว่า มีเท่าไหร่ มีมัดไม้กี่สิบ และกับกี่หน่วย ในจำนวนที่คุณครูมัดนี้นะคะ จะแสดงถึงหลักสิบ และส่วนข้างนอกมัดจะแสดงถึงหลักหน่วยนั่นเองค่ะ มีอยู่กี่มัดเอ่ยนักเรียน หนึ่งมัดถูกต้องค่ะ และมีอยู่อีกกี่หน่วยคะ หนึ่งเช่นกันค่ะ แสดงว่าจำนวนนี้ก็คือ หนึ่งสิบ กับหนึ่งหน่วย หนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วย เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะได้เท่ากับจำนวนเท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มีจำนวน มีมัดไม้กี่สิบ และกับกี่หน่วยคะนักเรียนดู จำนวนสิบก่อนเลย จำนวนสิบมีอยู่ หนึ่ง กี่สิบคะ กี่สิบคะ สองสิบใช่ไหมคะ หนึ่งมัดบวกกับหนึ่งมัดก็คือเป็น สองสิบ ส่วนจำนวนหน่วยมีไหมคะ ไม่มีก็แสดงว่าเท่ากับ ศูนย์หน่วยนั่นเองค่ะ สองสิบกับศูนย์หน่วย รวมกันเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ยี่สิบ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูแผนตารางนี้ค่ะ แผนตารางนี้แสดงจำนวนเท่าไหร่ ไหนมาลองช่วยกันนับดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สิบ นั่นเอง ต่อไปลองมานับตาราง ดูสิคะว่าตารางนี้มีเท่าไหร่ ไปนับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แถวหนึ่งมี สิบตารางใช่ไหมคะ แสดงว่าอีกแถวหนึ่งมันมีจำนวนเท่ากันมันจะต้องมี สิบช่องเหมือนกัน แสดงว่า สิบ บวก สิบ เราก็จะได้จำนวนคือ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะ ยี่สิบสอง มีกี่สิบและกี่หน่วย นักเรียนคิดว่า ยี่สิบสอง มีกี่สิบและกี่หน่วยคะ เมื่อสักครู่เรานับนี้แล้วใช่ไหมคะ นับตารางตามช่องแล้วได้กี่ช่องนะคะนักเรียน ได้กี่ช่องนะคะ สิบช่องใช่ไหมคะ สิบช่องก็นับเป็น หนึ่งหน่วย หนึ่งสิบ แล้วก็อันนี้ก็นับเป็น หนึ่งสิบ หนึ่งสิบบวกหนึ่งสิบเป็น สองสิบ และมีหลักหน่วยอยู่ข้างนอกกี่ช่องเอ่ย สองช่องเราก็จะเท่ากับสองหน่วยนั่นเองนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ สองสิบ กับสองหน่วย ซึ่งจะเท่ากับจำนวน ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อไป เช่นเดิมค่ะ ยี่สิบหก มีกี่สิบและกี่หน่วยคะนักเรียน ยี่สิบหก ก็จะมี หนึ่งสิบ สองสิบ สองสิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กับหกหน่วยนั่นเอง คำตอบก็คือมีอยู่สองสิบกับหกหน่วยนั่นเองค่ะ ต่อมา สามสิบ มีกี่สิบและกี่หน่วยคะนักเรียน เรามาดูหลักสิบกันก่อนค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ มีหลักหน่วยไหมเอ่ย ไม่มี แสดงว่ากี่หน่วยคะ ศูนย์หน่วยนั่นเอง แสดงว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ สามสิบ กับ ศูนย์หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สามสิบหก ค่ะนักเรียน เราไปดูกันดีกว่าค่ะ สามสิบหก หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ และหลักหน่วยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หน่วยนั่นเองค่ะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ สามสิบ กับ หก หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแสดงจำนวนตามที่ครูกำหนด โดยคุณครูจะกำหนดตัวเลขให้ใช่ไหมคะนักเรียนแล้วให้นักเรียนวาดช่องตาราง สิบ และตารางหน่วยเองนะคะ นักเรียนคุณครูกำหนดให้เลข สี่สิบเอ็ด แสดงว่านักเรียนจะต้องวาดช่องตาราง สิบ กี่แถวคะ หนึ่งแถว สองแถว สามแถว และสี่แถว นั่นก็คือ สี่สิบ นั่นเองใช่ไหมคะ และหนึ่งหน่วยก็คือ หนึ่งหน่วยตรงนี้นี่เองก็เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนหาคำตอบได้อย่างไร นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ก็คือนับแผ่นตาราง สิบ ได้สองแผ่นก็คือเป็น ยี่สิบ นั่นเองนะคะ หรือเขียนตัวหนังสือเป็น ยออียีแม่เอกยี่ แล้วก็สออีบอสิบ รวมกันเป็น ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวเลขตัวหนังสือได้อย่างไรนะคะ นักเรียน ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาตอบ นักเรียนจะต้องไปนับ ช่องตารางของนักเรียนก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แถวนี้มีสิบ แสดงว่าแถวนี้มีจำนวนเท่ากันก็คือสิบเหมือนกัน สิบบวกสิบก็จะได้ เท่าไหร่คะ ยี่สิบ นั่นเอง เวลาเราไปเขียนเลขฮินดูอาราบิกก็คือเขียนแบบนี้นะคะนักเรียน ส่วนตัวเลขไทยก็จะเขียนแบบนี้นะคะ และก็ตัวหนังสือด้วยค่ะ เขียนแบบนี้นะคะนักเรียน ตามลำดับเลย ต่อไปมาดูโดนัทสิคะนักเรียน คุณครูมีโดนัทให้ นักเรียนคิดว่ามีโดนัทกี่สิบกับกี่หน่วยกันคะ เรามานับโดนัทกล่องแรกกันดีกว่าค่ะ มีโดนัทอยู่กี่สิบเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือหนึ่งสิบนั่นเอง และกล่องนี้ก็ สองสิบ ก็อ่านว่าสองสิบกับกี่หน่วยคะ มีอยู่ลูกเดียว หนึ่งหน่วยนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็อ่านว่าสองสิบกับหนึ่งหน่วยเมื่อรวมกัน เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้จำนวนคือ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเราจะเขียนเป็นตัวหนังสือว่า ยี่สิบเอ็ด อย่างนี้นะคะนักเรียน ลองสะกดดูนะคะ ต่อไป โดนัทของคุณครู จะมีอยู่เท่าไหร่ กล่องนี้ก็คือหนึ่งสิบและกล่องนี้ก็คือหนึ่งสิบ หนึ่งสิบบวกหนึ่งสิบเป็นสองสิบนะคะและมาดูกล่องนี้สิคะไม่เต็มกล่องจะมีอยู่กี่ลูกเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลูกแสดงว่าแทนค่าด้วยเจ็ดหน่วยนะคะ ในโจทย์ข้อนี้ก็จะมีโดนัทอยู่สองสิบกับเจ็ดหน่วยนะคะนักเรียนเมื่อนำสองสิบกับเจ็ดหน่วยมารวมกันเราก็จะได้จำนวนคือยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะซึ่งจะเขียนเป็นตัวหนังสืออ่านว่ายี่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน แผนตารางทั้งหมดแสดงจำนวนใด เราก็เหมือนเดิมค่ะมานับนี่คือหนึ่งสิบนี่คือสองสิบใช่ไหมคะก็จะได้สองสิบกับกี่หน่วยคะนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่กับสี่หน่วยนั่นเองเมื่อนำสองสิบกับสี่หน่วยมารวมกันก็จะได้จำนวนคือยี่สิบสี่นะคะซึ่งจะเขียนเป็นตัวหนังสือว่ายี่สิบสี่อย่างนี้นะคะนักเรียน เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือยี่สิบสี่เลขสองกับเลขสี่นะคะตัวเลขไทยก็คือเลขสองกับเลขสี่เหมือนเดิมและตัวหนังสือค่ะ ยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบ สออีสีไม่เอกสี่ รวมกันเป็นยี่สิบสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเหมือนเดิมค่ะเรามานับจำนวนสิคะว่าได้เท่าไหร่ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ได้จำนวนสี่สิบกับกี่หน่วยคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วยรวมกันเป็นคือเลข สี่สิบห้านั่นเองค่ะซึ่งจะอ่านว่าสี่สิบห้านะคะและสามารถนำไปเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ สี่สิบห้าในฮินดูอาราบิกนะคะก็จะได้เลขแบบนี้นะคะส่วนเลขไทยก็จะได้เลขแบบนี้และตัวหนังสือก็จะได้แบบนี้นะคะนักเรียนสออีสีไม้เอกสี่สออีบอสิบหออาหาไม่โทห้านะคะก็คือสี่สิบห้านั่นเอง ต่อไปนะคะแผ่นตารางแสดงจำนวนทั้งหมดเท่าใดโอ้โหตาราง ให้มาเยอะมากๆเลยเราไปนับกันดีกว่าค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และก็เก้าสิบ เก้าสิบนะคะ ข้อนี้กับกี่หน่วยคะนักเรียน มีอยู่อันเดียวก็คือหนึ่งหน่วยนั่นเอง คำตอบก็คือข้อนี้คือรวมกันเป็น เก้าสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งเราจะอ่านว่า เก้าสิบเอ็ด นะคะ ถูกต้องเลย และสามารถลงนำไปเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะคะ นักเรียนตามที่คุณครู ตัวอย่างเลยนะคะ และเขียนตัวหนังสือได้แบบนี้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ มาดูสิคะว่าแผ่นตารางของคุณครูนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ สิบ นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ สิบ สิบ มีจำนวนหน่วยไหมเอ่ย ไม่มี เราก็จะใส่ศูนย์หน่วยนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่ง สิบ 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 กับศูนย์หน่วยเราจะรวมกันได้ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ซึ่งจะอ่านว่า หนึ่งร้อย ถูกต้องค่ะ และนำตัวเลขที่เราได้ไปเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ และตัวหนังสือก็คือ หนึ่งร้อย นะคะนักเรียนสำหรับจำนวนที่มากกว่า สิบ นะคะนักเรียน ที่ลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง นะคะ เราจะออกเสียงว่า เอ็ด นะคะ ซึ่งอย่างเช่นนะคะ ห้าสิบเอ็ด หกกับหนึ่งก็คือ หกสิบเอ็ด เจ็ดกับหนึ่งก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด แปดกับหนึ่งก็คือ แปดสิบเอ็ด เก้ากับหนึ่งก็คือ เก้าสิบเอ็ด นั่นเอง หรือว่า หนึ่งกับหนึ่งเราจะอ่านว่า สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับงานของนักเรียนในวันนี้นะคะ จะเยอะหน่อยนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำในใบงานที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ซึ่งใบงานที่ หนึ่งจุดสาม นี้นะคะ จะมีอยู่สามหน้าค่ะ คือหน้า เก้า หน้า สิบ และหน้า สิบเอ็ด ค่ะ พอนักเรียนทำใบงานที่ หนึ่งจุดสาม เสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ ทุกหน้าเลยนะคะ นักเรียนคุณครูจะได้ทราบว่าเป็นของใครด้วย เขียนทุกหน้าเลยนะคะ จากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ไปทำใบงานที่ หนึ่ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ หนึ่งจุดสี่ เช่นเดียวกันค่ะ หนึ่งจุดสี่ ก็จะมีอยู่สามหน้านะคะ ทำต่อไปเลยค่ะ เมื่อสักครู่ถึงหน้า สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ก็ทำต่อไปเลย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ซึ่งเช่นเดิมค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เขียนชื่อใต้ใบงานของเรานะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ให้ไปทำที่ใบงานที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ซึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็เช่นเดิมค่ะ มีสามหน้านะคะ ก็คือตั้งแต่หน้า สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด ค่ะนักเรียน ทำเสร็จแล้วก็ให้เขียนชื่อข้างใต้ใบงานนี้นะคะ เช่นเดิมเลยสรุปแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนทำใบงานอยู่ทั้งหมด สาม ใบงานใช่ไหมคะ ก็คือทำตั้งแต่หน้า เก้า ใช่ไหมคะนักเรียนถึงหน้า สิบเจ็ด นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สาม ใบงานนะคะ และอย่าลืมทุกๆใบงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อข้างใต้ชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนมากค่ะ ที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังคุณครูนะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ